เบิ่งวันที่มันบ่น่ะ
ลืมสบายดีเพิ่นด้วย
มันบ่มีฮัดสีชามันครับมันกับหลอดบ่ได้เก็บมันถีบข้าใครกลัวเต้าเอ้ยบอก
เออ อ่า
เองก็ชี้โหดแท้
แม่นบ่นาง
เออ
มันบ่แม่นมันขายมันท่าเบิดรุ่นตะกี้มันได้
เอ้ยบ่แม่นครีม
อืม
มันเป็นแบบไดน่ะ
เพิ่นยี่ห้อแนวนั้นจักบ่
อ๋อ
เนาะ
มันบ่มีมันเบิดมันท่ามันใกล้สิเบิดได้มาเคาะบาดเดียวเบิดแต่มันเบิดคุณให้กันเลยจนเบิดบอก
เออ
อืม
มันเก็บมาหรอ พูดมา
เพิ่นให้เนาะแล้วก็ถือมาแหล้ว
ยันว่ายี่ห้อครีมแนวนั้นซั่นดอก
โอ้ย น้องบ่ตีน้องแน่เนาะเพิ่นเอาให้ก็ต้องเอา
อืม
เราปฏิเสธก็บ่ได้แล้วเนาะ
มันเก็บมาพี่กูน้องชายบอกมันเก็บมาถึงข้าว่าใครกลัวป่ะ มันเอามาถิ่นเขาให้ว่ะน้อง
มีคนไป มีคนไปถิ่นอยู่บ่ฉันอยู่ปีไปซ่า
มันเรามาเคาะบาดเดียวเบิดได้ก็แป้งอะไร
เออ
มันกลายจะแป้งพร
แป้งพรนะ
เอ
ได้
อแป้งพร
ขอทามันเบิดเดี๋ยวยังเอาให้ได้มันกลายจะเบิดคุ้นมันเบิดเท่ากับแป้งว่ะ
บ่แม่นเจ้าหยิบเองบ่นาง
เพิ่นให้
อย่าว่าจะว่าเจ้า
อ่า
เจ้าก็บ่ได้ขออีกบ่
หลงหยิบ
เพิ่นมาอยู่เพิ่นมานั่งว่านี่แป้งเบิดแป้งนี่เบิดได้เพิ่นว่าเฮาใช้มันบ่ได้ใช้แต่หลายปีแล้วเพิ่นว่า
บ่ให้หมู่บ่
อืม
ไหนโม่เขาแม่สิไปเตะก็ว่าจะได้เนาะ
โอ้เนาะเนาะ
โอ้ย
เพิ่นเอาแน่ว่าผ่ากันหมู่ตะกี้ก็มีเบิดคุณยังมาให้หมู่อะบอกที่ได้
เอ อ
เออแม่พี่น้องเอ้ยแม่น้องมะนาวแล้วก็คนตรงเนาะ
แม่น
คนตรงเว้าเรื่องจริง
ถ้าเอาของแนวเป็นตาสเต็กมาให้แล้วก็เว้าโลดได้เนาะ
แม่นก็คือเฮากะบ่กล้าให้หมู่ได้สาลาย
อืม
มีภาษาซุมเฮาเอามาให้ยังบ่เป็นตะกิน
นี่เนาะ
มีแต่ชื่อพรครีมกับชื่อใหม่เนาะ
โอ้ชื่อใหม่แล้วเนาะเอ้ย
มันเบิดแต่ก็ต้องเอาว่ะ
เพิ่นแต่ลุงพ่อได้กว่าซื้อมื้อนั้น บ่ได้เป็นหยังอัน
อืม
บ่แม่นครีมแตงโม ซื้อให้ใหม่
ไปใส่แตงโมบ่น้องเต้า
ใส่หยังใส่
ใครซื้อให้ก็ใช่นะบัดนี้ข่อยสิบอกเจ้าเด้อคือถ้าหยังก็ต้องอันนั้นเด้อน่ะเจ้าจังบ่มาเด้อ
มั่วเบิด สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้สู่คนเนาะกับพ่อๆกับสว่าง อีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องกะ สว่างสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งน้องมะนาวหดผักพี่น้องเอ้ย ผักเพิ่นกะว่ามันเด็ดตายหมดแล้วว่าซั่นเนาะ มากันสามคนคือเก่าพี่น้องเอ้ย สาวบุญตาสาวลายเนาะ สบายดีเด้อสามสาว สบายดีสบายดีอีกกันนี้คือเก่า
บ่ได้เหยียบปวดไข้ดี
ตู้ต้นผักนางตู้
โอ้นั่งตู้แล้วบัด
เพิ่นปลูกแบบซี่มันก็สิยังอยู่บ่นี่
ยังหันแล้วเลยน้ำแดง
คือดินแน่นก็แท้
ยังแต่มันบวม เนาะ ครับผม อืม
เฮ็ดผักเนาะก็พอดียามแลงก็พอดีแหละเนาะเพื่อฮดแล้ว
โดย
ค่อยใส่แกงเห็ดปวกเห็ดเพาะยามเดือน6เดือน7เนาะ
คือผมใช่ไหม อืม ขึ้นแล้วปะ
ต่างออกกำลังกายเนาะ
แม่น ยิ้มเบิดมือนี่ก็ยันรุดอยู่
เออไขมันจังบ่โอบตับบ่
มันหนักหลายไขมันจังบ่อุดตับ เอาไปได้ไปไขมันอุดหลาย อ้วนหลายไขมันอุดตับบ่
อืม
มันบ่อุดแต่ตับเด้อมันบ่อุดก็เรียกบ่ได้
อบหัวใจเพิ่นเลยเนาะ
หัวใจเนาะ
เต็มไว้อยู่ได้เนาะสะบุญตา
แม่น แม่นอยู่
อบหัวใจได้ใส่อ่อนแล้วเนาะไขมัน
อืม ไปสิย่างเบิ่งผักเราก็เด้อปะ
ข้อยก็สิไปคือกันหั้นแหละเราก็สิถ่าย บรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตามทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่ใกล้เถียงน้องมะนาวก็บ่มี ทางมดแดงปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝนบ่ตกเนาะก็ดิน ก็แห้งแน่เนาะ ไปพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งผักน้องมะนาวเนาะ
มันเค็มไหม คือเห็นว่าคือว่ามัน
คุณมาใส่ใส่ก็ได้แต่ใส่เพื่อไม่เข้มเขา
มันเค็มใด แม่น
โอ้ยมันร้อนโพด
แต่มันร้อนหั้นแหล้วมันคือขี้แกบเนาะเอาไปใส่มันยังตายได้สลาย
รดต้นไม้แน่บ่อนอ่างก็อ่าง
นานพักบ่ทอบ่เสมอกันเด้
เออ
แต่จิมก็ต้องขั้นกลางนี่อีกเนาะ
ค่อยบ่
ผักเพิ่นว่าปวกกิน
ชื่อปุ๋ยมาจิ้มใช้ผักบัวอะไรแบบนี้
ใช้
เพิ่นว่าปวกกินมันตายเบิดแล้วบ่ปวกน้องมะนาว อยู่พื้นพุ่นได้เนาะ
ได้เบิ่งว่าเฮาสวยจีดาเฮาแก้อันตรงกลาง
เอาดึงขึ้นมานะ
ว่าทางพื้น
เอ
ถ้าจะชื่อปุ๋ยมาจิ้มใช่เงามัน
อ
แฮง
มันสิบ่ตายบ่
มันก็ตายได้แหงติวนะเฮ้ย
ญี่ปุ่นเนาะ
เอาขี้ฝุ่นงัวลองเบิ่งดู ขี้เก็บนี่บ่อยากให้ใส่มันร้อน อืม
เพิ่นก็สิไปเบิ่งผักหอมเพิ่น
เอาไปไป
ไปเบิ่งนำกัน
<laughs> ดีดีผักหอม อันนั้นบ่
กับข้าวตาเพิ่นพากันซุ่มสวนผัก
พวกอันว่าสะระแหน่ดอกมันบ่อยากเห็น
เออ เออ
โอ้แม่นได้เฮ้ยน่ะปวกกินมันแล้วเห็นบ่ แม่นบ่โอ้บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นรับมันบ่
<laughs> ลำมันก็คิดว่าปวกกินมัน เออมีหัวอยู่ได้นี่
มีบ่
เออเพิ่นมาเสียบปีกายปีเพิ่นค่อยว่าเพิ่นเอามาเสียบกินนี่เด้
มี บ่
แต่ปีกายนี่บ่
มันคาทึ่งๆอยู่แสดงว่ามีหัวอยู่เนาะ เออ ไปทางแม่เพิ่นมาแล้วเป็นจังไดล่ะไปเอาแยงได้บ่
เอาว่า
ฮะ เอ้าคือวางสั้นบาดนี้
ทำกะสิย้านหยัง
แม่นยังค่ำนะแฮงเย็น อากาศมันร้อนเนาะ ฮะ ข้านซ้อน เอ้าก็บ่ได้กินแล้วเนาะ ป้ากบหุงเพิ่นกะ โอ้ หล่นไปซอย
แต่เพราะได้ยังบ่ยังว่าอยู่ เอาสักตัวช็อตเวียด
มันก็หากันจักโมง4 โมงบ่
เอามันถอดแล้ว
บ่ฮอดซะ
มื้ออื่นฉันเป็นมือใหม่เนาะบ่ได้ถอดมื้อนี้ก็มือใหม่ก็ยังมี
เออมื้อใหม่ก็ได้ โดย อันนั้นก็ลกออกนำได้นางกกอะนะ กกหยังเกาะสมพอดีบ่
อ่า
ลายเนาะสมพงษ์
แม่น ไม่ใช่แกง
ใส่ลายก็บ่สม
ใช่ต้มใช่แกงเนาะ
ใส่ลายก็บ่สม
อ่ะจังว่า
พอดี เอ้าสมพอดีเนาะ
อืม
เออ
คือกันได้ชื่อมันชื่อเด้
สมคือกันบ่โอ
บ่แม่นบ่อันห้มากมันเพิ่นเอาไปเฮ็ดต้มน้ำหยัง
กระเจี๊ยบ
โอ้
แม่นครับกัน
บ่น่าสิแม่นเนาะ
แม่น
แม่นบ่
แม่นต้นกระเจี๊ยบสมพอดี
เอาคนไทยเอิ้นกระเจี๊ยบบ่
แม่น
บ้านเราเอิ้นสมพอดี
แม่น
เออข่อยว่าคนอ่านนะ
บ่ได้เฮือนข่อยมีก็ข่อยสิฮู้เด้
แต่ว่า ข่อยสงสัยแต่ดอกมันคือกันแท้แต่ข่อยอะคิดว่ามันคือ
นั่นแต่แรกข่อยก็บ่กล้าต้มเด้ พอแล้วเขาเจ้าต้มอ๋อ
อืม
ต้มส้มหมากพอดีบัดคือน้ำกระเจี๊ยบแท้อันนั้นแล้วอันเดียวอ่ะ
แต่จริงก็ มักอยู่ในน้ำกระเจี๊ยบค่ะแต่บ่ฮู้ว่าเขาเอาดอกสมพ่อดี
แม น คันว่ามันเกิดอยู่เฮือนข่อยปีหน้าเจ้าไปเอาโลด
เออเอามาต้มกินเนาะแซ่บได้น้ำเพิ่นน้ำ
มาต้ม โอ้ยแซ่บ
เจ้าก็ต้มน่ะให้ข้อยซิเบิ่งดีกว่า
กระเจี๊ยบ
ข่อยยังบ่เคยต้มจักเทื่อ
มีบ่สะดอกมันน่ะ
เออยังบ่เคย
มีมี มีมันก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังแล้วพุ่นแหละสาว
เขาเอา บ่เขาเอาหยังเขาเอามาให้แก่บ่เอาหยัง
ในมันนะ
อันต้มน่ะ
ก็เอาอันนั้นมันหั่นแหละอีหยังล่ะ
เอาดอกอัน
ข้างนอกแม่น
พุ่นแหน่เดือน6พุ่นแหน่ฝนตกแฮง
ตกไม้ตกตอกเนาะตกอีก2-3เทื่อนี่คือสิ
อีหยังสิป่งเนาะ
ตกอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ
นี่เด้หน่อไม้ก็เพิ่นยังอยากออกอยู่เลยนี่
อ
สู่เพื่อลูกเลยืดีเนาะ
ม
<laughs>
โอเคนะ
นี่เด้นี่
อย่าไปจับไปสว่างมันคักอาจจะผูกแฟนเพิ่นเพิ่นติ
เออ
แม่นอยู่ใช้เวลาโดนแน่เนาะข้อยว่า
บ่
แม่
เนาะ
ตายแล้วติ
ตายแล้วจะไปหนึ่งมาแล้ว
บ่เมื่อยดอกจ้ะบุญตาย
ป่วยอีก
ต่างออกกำลังกายเด้
มันก็น้ำเพิ่นก็ออกแห้งเลยเนาะ
อืม
เหงื่อแตกเหงื่อแตนขึ้นก็ได้
แต่ว่าน้ำนี่คันเฮาหยบไว้เย็นเด้คันเฮาหยบปะไว้เย็นเพราะว่าน้ำมันขึ้นมาจากพื้นดิน
แม่น
มาบ่สาบุญตามาเด่นสงกรานต์อยู่เถียงนาน้องมะนาวนี่
แล้วเราสิให้มาบ่ล่ะ
ยายเพิ่นบ่ให้มาเนาะ
เนาะ
ถามมาดูจ้ะ
ให้มาบ่
อืมอันนี้มันยุ่มกลัวแล้วบ่
อันนั้นแหละข่อยบ่มันยุ่มหั้นแล้ว
<laughs>
มานอนแล้วเจ้ามาเฮาก็บ่ได้นอนเถียงเฮามันเกะกะหัวบ่ได้มาเนาะ
บ่ได้มาแล้วเนาะ เราอุตส่าห์สิมาดีอยู่ตรงไหนตรงหน้าติเพิ่นยังมานำเราบ่
อยากมาดินว่าเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
โอ้ แกงหน่อไม้มันฮ้อน
เปลี่ยนบรรยากาศตามภาษาคนบ่มีเงินซั่นบ่
แม่น เป็นคนบ่มีเงิน
อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา
อยู่ตามตรงไร่ตรงนา
บ่ทัน
คันสิเข้าสังคมบัดต้องมีเงินนำหมู่เด้
แม่น เฮาสิเข้าสังคมเฮ็ดเป็นคนจะเข้าสังคมนี่มันต้องมีเงินเด้
จิตใจเฮานี่อยากเข้าแต่ว่าเฮาบ่มีเงินหลายเด้
อืม
มันก็ต้องได้ออกเนาะเหล้าเบียร์เนาะ
กระเป๋าเฮาบ่ตุงบ่
จักหน่อยเพิ่นสิว่า
ฮะ
อันนั้นนี่ยังบ่ได้ปลูกผักบ่
เอาก็ยังว่าประกาศบ่ออก
นานตัว ว้าบ่ออกบ่ออกแล้วบ่หดเลย
บ่พูดไปยังเนาะมันเมื่อยแล้วเนาะ
เตือมันออกเลยจ้ะ
อืม โอ้ย
อ่า แม่เพิ่นว่ามีแต่แนวบ่เป็นตาสะเตกก็มาให้เพิ่น
โอ้ฮ้อนเนาะให้แต่ว่ายามแลงมันดีล่ะ
โอ้มาเพิ่นมาให้ มาเพิ่น
เออ
พรเบิดคุณเนี่ยมาท้าโอ้ยบ่คือเสียงซ่ากว่าบ่
เอามันยังคือวางซั่นน่ะ
อ้าว
เพิ่นพูนบ่
เบิดคุณเลย
เอาสบายดีเด้อแม่เด้อลืมสบายดีเพิ่นเด้อ
เบิ่งเบิ่งวันที่มันบ่น่ะ
มันบ่มีฮัด ดีชามันครับมันกับโหลดบ่ได้เก็บมันสิค่าใครกลัวเต้าเอ้ยบ่
เออ อ่า
เองก็ชี้โหดแท้
แม่นบ่นาง
เก็บมา
เอาหันมาแล้ว
มันบ่แม่นมันขายมันท้าวเบิดรุ่นตะกี้มันได้
โอ้ยบ่แม่น
เออ
อืม
ครีมเพิ่นยี่ห้อแนวนั้นจักบ่
มันเป็นแบบไดน่ะ
อ๋อ
เนาะ
มันบ่มีมันเบิดมันพามันใกล้สิเบิดได้มาเคาะบาดเดียวเบิดแต่มันเบิดคุณให้กันเลยจนเบิดบ่
เออ
อืม
ยังเก็บมาบ่ พูดว่า
เพิ่นให้เนาะแล้วก็ถือมาแหละ
ยันว่ายี่ห้อครีมแนวนั้นซั่นดอก
เฮ้ย น้องบ่ตีน้องได้เนาะเพิ่นเอาให้ก็ต้องเอา
อืม
เราปฏิเสธก็บ่ได้แล้วเนาะ
เก็บมาพี่กูชอบใช่บ่เก็บมาสิค่าว่าใครกลัวบ่
มีคนไปที่
มันน่ะมาติดเขาให้ว่าน้อง
มีคนไปถิ่มอยู่บ่ฉันอยู่ปีไปซ่า
เรามาเคาะบาดเดียวเบิดได้กระแป้งอะไร
เออ
เออมันกลายจะแป้งพร
แป้งพรนะ
เอ
ได้
เออ
อแป้งพร
ขอทามันเบิดเดี๋ยวยังเอาให้ได้มันกลายจะเบิดคุณมันเบิดเท่ากับแป้งว่ะ
บ่แม่นเจ้าหยิบเองบ่นาง
เพิ่นให้
เห็นว่า
อ่า
เจ้าหลงหยิบ
เจ้าก็บ่ได้ขออีกบ่
เพิ่นมาอยู่เพิ่นมานั่งว่านี่
อืม
แป้งเบิดแป้งนี่เบิดได้เพิ่นว่าเฮาใช้มันบ่ได้ใช้หลายปีแล้วเพิ่น
ให้หมู่บ่
อืม
ให้หมู่เขา
เอ้า
บ่จะได้
เนาะ
โอ้ย
เพิ่นเอาแน่ว่าผ่ากันหมู่ตะกี้ก็มีเบิดคุณยังมาให้หมู่อะบอกที่ได้
เอ อ
เออแม่พี่น้องเอ้ยแม่น้องมะนาวแล้วก็คนตรงเนาะ
แม่น
คนตรงเว้าเรื่องจริง
ถ้าเอาของแนวเป็นตาจะแตกมาให้แล้วก็เว้าโลดแหล้วเนาะ
แม่นก็คือเฮาก็บ่กล้าให้หมู่ได้สลาย
อืม
มีภาษาซุมเฮาเอามาให้ยังบ่เป็นตะกิน
เนาะ
มีแต่ชื่อพรครีมกับชื่อใหม่เนาะ
โอ้ชื่อใหม่แล้วเนาะนี่
มันเบิดแต่ก็ต้องเอาว่ะ
เพิ่นแต่ลุงพ่อได้กว่าซื้อมื้อนั้น บ่ได้เป็นหยังอัน
อืม
บ่แม่นครีมแตงโม เชื่อใหม่
ไปใส่แตงโมบ่น้องเต้า
ใส่หยังใส่
ใครซื้อให้ก็ใช่นะบัดนี้ข้อยสิบอกเจ้าเด้อคือถ้าหยังก็ต้องอันนั้นเด้อน่ะเจ้าจังบ่มาเด้อ
หมัวเบิด
แต่สิว่าท่านได้ท่านเอาได้ เฮาบ่ได้ใช้อันนี้ก็บอกโลดเนาะบ่แม่นว่าเกรงใจแม่นบ่ล่ะเจ้าทามั่วซั่วหน้าหมาดได้นางเอ้ย
แม่น
เจ้าของบุญคุณคือแม่เจ้าเว้าหั่นแหละเนาะ
คนแต่ว่าทามันก็บ่ดีเนาะ
อืม
เอาหน้ามันก็สร้างว่า
เพื่อทามันก็เป็นหัดเป็นหนี่นั่นน่ะเนาะ
ดีบ่ดีมันเปื่อยพุ่นแหละ
แม่นแล้ว บางคนก็หน้าเปื่อยเด้
ถ้าว่าของบดคุณเนาะถ้าว่าท่าหน้ายังซ้ำหนึ่งแล้วมันอยู่ภายนอก แต่ว่าอาหารนี่ติของเสียได้
เป็นมะเร็งเหมือนหยังไปแล้วบ่
ไม่สารพัดแล้วสาววาง
มีว่าเบิดคุณเขาอ่านมึงว่าหกเบิดหาหกปีปลายมันยังมา
อืม โทรหา6 ปี
คือน้ำมันนั่น ไผเขาใช้นะ
มีหยังอะน่ะ
ไผอันมีไผลวกแล้วเพิ่นน่ะลวกแล้วต้มน้ำร้อนแล้วก็ออกกินต้มใหม่โอ้ยไปกินยากกินชาฉันก่อยก็บ่กินได้
ว้าย อุ๊ยเป็นตาตายแล้วที่มี
เนาะ <laughs> กินยากกินเย็นขนาดนั้นก็บ่กล้าแล้ว
เออ
ต้มปานหน่อไม้
เนาะ
โดย
ให้ติต้มหมี่กะเนาะ
อืม
ต้มอีกรอบ
เนาะ
ต้ม
สอง
ต้มเย็นน้ำเว้าอะไรก็ได้
เย็นน้ำ คันหน่อไม้ก็มันขมเนาะ
เริ่มเห็นหน้ามัน
โดย
แต่พอเพิ่นจักว่าเอามีแต่เดียวเป็นตาแตกมาให้เพิ่น
เอาในพักบ่ในพักบ่ออกบ่
อืม เอาเพิ่นมะม่วงเหมือนเอามาเก็บมาให้กินชมเนาะเพิ่นว่า
อืม โดย
อืมมะม่วงเก็บมะม่วงเหี่ยวมาให้มันบ่เป็นตากินโอ้ยที่ยังเอามาว่ะ
อืม
มันไม่ได้ดอกว่ะบ่สิได้
อื ม
คนชื่อได้นี่ว่ะ
แม่นแม่น
อืม
อืม
เชื่ออยู่พี่น้องเอ้ยเชื่อแม่น้องมะนาวเพิ่นอยู่เนาะสาวลาย
เนาะ
แม่น
สาววาง
แม่น
สาวคนตรงเพราะว่า อาจจะเว้านั่นนี่ก็ดีคือกันเนาะเพราะว่า <laughs> ยันว่าเฮาเอามาให้อีกบุแม่นบ่
อืม
เนาเป็นตาสะแตกเนาะ
โดยเฮามาให้อีกเฮ็ดได้แล้วว่าโอ้ยทางเฮาก็สิบ่มีดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เนาะน้องมะนาว
บ่มีแล้วคือข้อยนี่
บ่มีฮอดให้พุ่นแหละ
ไม่
อืม
ช่วงนี้
มันบ่เป็นแต่กินบ่ต้องเอามาแม่บอกนะ
แม่น
เออโดยโดยแม่นอยู่ คือเว้าได้เล่าก็บ่กล้าปฏิเสธแม่นบ่น้องนะ
อืม
อืม
อืมแล้วว่ะ
เจ้าสิปฏิเสธว่าหมู่ให้ใช่บ่
บ่แล้ว
ก็ต้องเอามาก่อนแม่นบ่
เออเอามาบ่อนใดมัน
บ่แล้วได้กินอยู่บ่มียังบ่ได้กินเลยบ่
เอามาแล้วก็ร้อยทิ่มข่อยน่ะข่อยเคยเฮ็ดอยู่นี่
ไว้ทิพย์เนาะ
เอามาให้หลานดานก็บ่กินให้หลานก็ไผสิกินเนาะอืม
แม่นข่อยเกรงใจเพิ่น
อืม บ่กินเด้อเพราะว่าของกินนี่แหละอันตรายที่สุดกับร่างกายเราเนาะ อาหารมีพิษเรายังท้องเสียเด้
ต้องเสียไปเข้าสโลมเนาะเบิดเท่าใดแสน
โอ้ยเบิดเงินอีกเบิดเงินบ่ว่าอันตรายอีก บ่ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> แม่นไผกะยาเนาะต้องเอามีคุณภาพมาให้กันมี
อัน
แม่น
กันหน่อยบ่มีให้ก็บ่มี
ว่าอัน
บ่มีให้ก็บ่ต้องให้
บ่มีก็มีแต่คำขอบใจก็ยังดีเนาะ
โดย
เมียนั่นเมียบักลักอันเมียอันบักคำเพิ่นน่ะ เมียไอ้คำน่ะ
เออ
โดย
เพิ่นว่าสิมาส่งขี่รถเขาไปเจือกตามหัว
อ้า
เอา
อ้าวสร้างว่าแท้
ว มื้อใดน่ะ
สร้างว่า
ใกล้ทางของเพื่อนเพิ่นได้
อืม
ทางของเพื่อนตามหัวเพื่อนนั่น
บ่ได้มาซ้ำ
ตามห้วยตายกันนั่นพอยมีนะ
ตอนนั้น
เออ
อืมตามหัวแล้วตุบเดือดยิ้มออก
หน้าแข้งถึก
เอา
ขาเพิ่นน่ะ
ไปติอืม
เราบ่ได้มาซ้ำบ่
เนาะอีตนเรา
บ่ได้มาส่งครับแล้วพอเพิ่นมาส่ง
แต่อีตนเราเนาะอยากมา
โอ้ย
เนาะ
ส่งเจ้าเกิดอุบัติเหตุ
เนาะ โดยแล้วก็ใจบุญใจกุศล
ขี่รถออกมาท่านนี่แงกยากใส่ได้ขี่ไปชนแล้วได้
อันนี้
อื
อืมแม่น
เพิ่นเอิ้นว่า
ม
เรื่องอยากใช่เนาะ
ทำบุญบูชาโทษ
อืม
โดย
ค่าที่เจ็บบ่ยากเลยเนาะ
ค่าสิเจ็บบ่ได้ยาก
เนาะน้องมะนาว
มันทางก็บ่ได้ยากบ่ได้ช้าแล้วว่าทางก็
เฮาน่ะบ่เจ็บเฮาน่ะเฮาน่ะนั่งข้างหลัง
เอ้าเจ้าเล่าโดนก่อนแล้วเนาะ
อืม
และจังว่าเพิ่นน่ะทำบุญบูชาโทษแล้วนะว่าสิมาส่งเจ้าได้บุญบัดแฮงไปเฮ็ดบาปเจ้าของเจ็บ
แม่น
มันผู้ขับนะมันเจ็บพี่ได้ผู้ขับนะ
แม่นมันก็ผิดพลาดเนาะอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลา
เห็นบ่น้อง
ค่าสิเจ็บมันบ่ยากค่าสิได้ดอกมันได้ยากได้ช้า
ปานว่าแก้ไม่ทั้งปลายเนาะ
แม่น
อืม
บ้าเพิ่นได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ได้คาดสิได้ก็บินมาคือนกเจ้าได้
แนวนั้นบ่
เออซั่นบ่ซะ
เออคาดสิบ่ได้ก็บินจืดคือนกยางเด้
โอ้เจิดไปเลย
<laughs>
โอ้แนวนั้นเนาะ หดพักว่าซั่นเพิ่นว่าสิสอนป้าว่าเอ้าถ้าเบิ่งแม่เรามาบ่สอนบ่วะ แล้วเพิ่น
เราไม่ชนเลยสอดป่าเลย
มือใหม่มื้ออื่น
มือใหม่ก็ได้
ว่า
ซั่นกะ
ตายไม่ได้เลยผู้ชม ไปมันก็อยากติดนี่ได้หน่อยนึงเนาะ
ย่างเมื่อยก็เมื่อยเนาะ
คือทางแม่เพิ่นนี่ก็เราก็มักดิ้นอยู่ได้เพราะว่าเห็นหมู่เห็นพวกได้เนาะ
ไปใช่
แม่น
ก็บ่
ดีแห
ไปแล้ว
ติแล้วเนาะ
ละคนเนาะคนก็
ที่ไปเอามาโลดก็พอได้เนาะ
โดย
ต้องมีหมู่มีคู่
เด้ใส่น้ำแข็งอะดิมันเย็นน้ำ
บ่แม่นนกไร้ขนคนได้เพื่อนเนาะก็มีหมู่มีคู่เนาะสว่าง
โดย แม่น
อ่าเพิ่นกินน้ำก๊อกแล้วบ่นะ
อืมบอกเลย
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
ยอมขึ้นมาก็ใส่เลยแหล้วเนาะ
สมัยก่อนเราก็กินน้ำก๊อกคือกันเด้เราก็น้ำอึดเด้
เออ
อืม
กินกิน
กินได้แบบเพื่อนแบบต้ม ให้
บ่น้ำเฮือนกับน้ำนาได้แซ่บน้ำ
น่าจะเพื่อนมันขาดเนาะ
เจ้าคือบ่เอานำนี่เมื่อซะเนาะเอาพี่เมื่อซะ
เออมันบ่จางแม่น่ะถือมากินน่ะเนาะ
แม่น
เราก็น้ำใช้ก็อยู่เรือน
เมื่อแล้วก็ต้มก่อนต้มก่อนแล้วก็จั่งใส่ตู้
ต้มแล้วก็เข้าตู้เย็น
ต้มมาให้ถึงน้ำเพื่อนต้มง่ายจะตู้เลยมันไม่แล้วแบบซื้อกับเพลงเนาะ
แม่น
อืม
ทุก9,000สิเขา
9,000
แม่น
เพื่อน
พุ
9,000เพื่อนแม่เก่งชิป
เพราะว่าเราบัดบ่ได้หาเงินเด้มันก็บ่ไหว
อ้า
ถ้าไปเอาคือว่า3,000
คือเพิ่นว่าแหละ
เออ 3,000 กีบไปเอาเอง
บ่ไปเอาอยู่โรงงาน
อันนั้นโรงงานเด้อันนั้นเพิ่นก็มากินกำไรตีเพิ่น
โอ้ยเพิ่นมาขายย่อย
แต่ว่าตะกี้มันกินน้ำลายฮะต้มเด็กหน่อยแต่กินมันนั่นอยู่
สิเปลี่ยนอาชีพบ่ ไปนำข่อยอยู่บ่
ไปคันเจ้า
ไป
หาเลาะขายน้ำไปจั่งซั้น
พาไป ไปค่ะไป
เออ
ได้กำไรตกหนึ่ง6,000 ร้อยตู้ก็600,000นะเฮาส่งเบิดมื้อนี่แหละ
อืมข้อยสิให้เจ้าเป็นเจ้ข้อยสิคอยนำหลังเด้อ
สิไหวบ่ล่ะยกหามยกหาม
ข้อยสิเป็นผู้เก็บตุกบ่
<laughs> บ่สาวว่าเป็นคนยก น้องมะนาวเอาเงินเดือน YouTube ก็บ่
ไปไป
<laughs> แล้วคนดุเนาะ
แม่นบ่ได้
ไปแล้วบ่ได้มีเวลาให้หาวเด้อ
เจ้าหาบ่ได้ได้ทุกคนบ่ให้หาวได้
เออ
แม่น ยุคน้ำเบิดมื้อเว้นเนาะ
<laughs>
โดย
เออ
ยุคจนมดลูกพังพู้น
ว่าเป็นตาย้านแท้บ่ได้เนาะ
ใส่โทษเราโพดเนาะเห็นว่าก็ได้จนบ่ลูกพังพุ่น
เอ้าผู้หญิงยุคหนักเนาะเบิดมื้อเว้น
ก็ใส่รถเข็นแหล้วเนาะมะนาวเนาะ มักอยู่บ่ล่ะเอาแบบนี้
พ่อไปอยู่หาใคร
หึ
พ่อไปอยู่หาใคร
ใครก็ขี่รถวะ
ไกลไสขี่รถ
พ่อไปอยู่เหรอ
ผู้ขายผู้ไปอยู่หาขายกับเพิ่นว่า
อืม
เออนึกว่า
เออแล้ว
อืม
ไกลนะ
มาค้ามาขายพอไปอยู่หาขายแล้วว่ะ
อืมแม่นแล้วคันขายเจ้าก็สิฉลาดได้บัดนี้เจ้าเว้าบ่อายคนเว้าบ่อายเนาะ
โดย หรือว่าเฮาสิไปหานั่นบ่ไปหาบ่อนขายก๋วยเตี๋ยวบ่ในงานบ่เนาะให้น้องมะนาวเป็นคนดังเด้ไผก็ต้องมาซื้อซอย
อ่ะเจ้าสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อข้อยสิไปเป็นลูกจ้างเจ้าซะ
การขาดงบไปแล้วพี่น้องเอ้ยเว้าหยังเว้าไปซื้อนะช่วงนี้ งบหน่อยเนาะ เอาหาวจากนอนบ่น
หาคนพักเมื่อยยิ่งหาไปเลย
จะหาก็มา
ไปฉันเฮากันให้เรานอนบ่
นะจะป้าบ่รบกวนเพิ่นปะ
โอ้ก็ให้เพิ่นนอนก่อนเพราะว่า
จะนอนก็นอน
นอนบัดนี้บ่ฮอดบ่แม่นฮอด7 โมงแลงบ่บาด
รับบ่
บ่ฮอดบ่
บ่รับผมนอนอยู่นี่แหละ
เอ
โอ้นอนพักผ่อนซื่อ
อ
อ้าวหมอนเพิ่นก็เอาเฟือง
ยาเพิ่นน่ะคือพ่อใหญ่โทรว่านี่แหละ
ฮะ
ยัดเฉพาะนั้นเบิ่งอะ
หมอนรุ่นไหนได้บาด
เพิ่นยัด มาแต่เพิ่น
แม่นจะบ่แม่
แม่น
แม่นบ่
เอาขึ้นมาแตะบัดได้
มันมีกูดุเลย
อุ้ย
เออซื้ออะไรหมอนแบบนี้
ขึ้นมาแตะบัด
บ่อันเครื่องอันนั้นนาง
อืม
ให้สิไปยัดใส่
เพิ่นก็อึดแนวเฮ็ด
นี่กัน
อ๋อเพิ่นได้ยัดแส่มาแตะบัดได้
เนาะ
แม่นดีบ่
ย่านนั้นเด้
อ้าวเว้าอะไรกันเนาะ
ย่านบุญงานกองกฐินประตูย่านที่เป็นบ่เนาะ
บ่แม่นบ่แม่น
โอ้ฮีดบ่
บ่แม่น
เนาะบ่แม่นบ่
บางคนก็อึดนิ้ว
เขาเฮ็ดขายได้เขามันบ่มีนุ่นนี่ก็
เขาขี้โลภ
เอาเฟืองใส่บางคนก็เอาเสื้อผ้าขาดใส่นั่นเด้
อ้าวสร้างว่าแท้เลย
แม่น
มันก็ต้องดังกุ๊บกุ๊บ
ส่วนหลายนี้เพิ่นว่าคนขี้โลภ
จักไผก็ถ่วงวานเนี่ยเอ้าหิวอันมอนอัน
อืม
ไม่ว่าถ่วงวาน
ถ้าว่าชุมเจ้านั่นแหละ
เอาคือเพื่องเพิ่นว่าก็เพื่องว่ะ
นิ้วเพิ่นน้อยแล้วเพิ่นขี้โลภเอา
อันนี้ก็เพื่องอยู่
เออ
เอาออกซะอายคนนะ
มันบ่คือบ้านนอกเฮาใส่เด้บ้านนอกเฮานี่
ไอ้เนี่ยคนเบิ่ง
ค่อยสร้าง
มีแต่งิ้วเด้
เฮาผู้บ่เคยเห็น
แม่น
อ๋อข่อยว่าอายแม่
ผู้เคยเห็นก็ท่วงใช่แล้วเนาะ
ว่าให้คนเบิ่งเราอะข่อยว่าอายเอาอาย ให้คนเบิ่งติ
ชีวิต
อาย คนเบิ่งก็คิดว่าเจ้าได้หยัดห่ะ
อายหยังเพิ่นว่า
ไปกระท่วงจักไปถ่วงวาน
แต่มัน อืมแถวไรบ่จัก
ชีวิตจริงของเราเนาะ
บ่จักไป
อืม
คือบ้านนอกบ้านนาหาได้ผุนงิ้วเต็มควร
โดย
มอนไหมมอน
เด็กใส่จุดบิ
ไปสั่งให้
ไหม
งอ่องล่อง
น้องมะนาวนอนก่อนเฮาก็สิได้เมื่อเด้อไปเด้อสบายดีเด้อน้องมะนาวเอ้ย
แม่น
สบายดี
สวัสดี
โดยไป
สบายดีทั้งสบายดีทั้งนอนนะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เออยาแล้วดอกบ่เป็นหยังดอก
สบายดีเนาะแม่นความเราแล้วเว้าแล้วสบาย
แม่นสบายดีต้องนอนแบบนี้
ลูกไปพูดว่านี่แหละพ่อใหญ่โทรมาว่าเราไปใช้มื้อนี้ว่ะ
ฮะ โดย
จ้าไปดินสายมันค่ำเพิ่นอยากไปว่ะ
อืม
สองมื้อสามมื้อแล้วเพิ่นจาว่ะ
ไปเยี่ยมหลานน้อยเพิ่นก็เป็นห่วง
เพิ่นไปเยี่ยมเพิ่นว่าเพิ่นจะไปแล้วว่ะ
อืม
อ่า
ยาเพิ่นไปรู้จักมาอยู่เนาะ
แม่น
ใครอยู่ดอกช่วงนี้นะ
เพิ่นห้ามบ่ให้ไปได้ออกไปว่ะให้ได้แต่ว่าแม่บ่ห้ามบ่ให้ไปก็
รู้จักบดพักบดหยา อืม
นึกหมาน้อยแม่นไหลให้มันย่างเอ้ยหมาน้อยลงบ่ได้ว่ะ
สุดยอดเนาะไอเดียของเพิ่นนี่
ไปฉันเฮาก็เมื่อ
มันฉลาดเลย
ไปไปพี่น้องเอ้ย
ไป
ให้เพิ่นนอน
เดี๋ยว ไปนอนก่อน
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สว่างสิขอจบเพียงเท่านี้เนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะปีใหม่ ใกล้สิมาฮอดแล้วเนาะก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะดินสงกรานต์อย่างม่วนชื่นเนาะ ก็ให้มีแต่ความสุขกายสุขใจเนาะ สว่างก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เพื่อนพี่น้องเอ้ยก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี